รู้หรือไม่ อาหารทะเลสดๆ บนจานของคุณมาจากไหน มาไขความลับกับสาขาวิชา เทคโนโลยีการประมง คณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ที่นี่เราเรียนรู้ทุกศาสตร์แห่งท้องทะเล การฝึกปฏิบัติการครบเครื่อง มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำ เรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ การพัฒนาธุรกิจ การสร้างรายได้ และการทำวิจัย ค้นคว้าเทคโนโลยีใหม่ รักษาสมดุลทรัพยากรธรรมชาติ สาขาเทคโนโลยีการประมง จัดการเรียนการสอนแบบครอบคลุม ทั้งทางด้านอนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำ การส่งเสริมผลิตสัตว์น้ำสวยงาม และสัตว์น้ำเศรษฐกิจ โดยสาขาจัดการเรียนการสอนแบบออกปฏิบัติสำรวจในภาคสนามพื้นที่จริง ทั้งยังมีโรงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสำหรับฝึกปฏิบัติจริง รวมถึงโรงเพาะเลี้ยงอัจฉริยะ มีการฝึกผสมเทียมปลา จนสามารถผลิตลูกพันธุ์ปลาได้ ปีที่ หนึ่ง รู้จักและสัมผัสโลกของสิ่งมีชีวิตใต้น้ำ เรียนรู้ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในแหล่งน้ำ เรียนรู้การเลี้ยง และการดูแลปลาสวยงาม ปีที่ สอง เริ่มต้นฝึกภาคปฏิบัติ การสำรวจแหล่งน้ำภาคสนาม การผลิตอาหารสำหรับสัตว์น้ำวัยอ่อน ปีที่ สาม ฝึกปฏิบัติจริง การบริหารจัดการฟาร์ม และการทำธุรกิจสัตว์น้ำเบื้องต้น การผสมเทียม การอนุบาลปลาน้ำจืด การตรวจสอบวิเคราะห์คุณภาพน้ำ และการอนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำ และปีที่ สี่ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเค็ม การเลือกทำโปรเจกต์วิจัย ในหัวข้อที่สนใจ โดยสามารถเลือกจากความเชี่ยวชาญที่นักศึกษาชอบ เช่น การสำรวจอนุรักษ์ทรัพยากรทางน้ำ หรือการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การฝึกงานสามารถเลือกฝึกและปฏิบัติงานในบริษัทเอกชนชั้นนำหรือท้องถิ่น ด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ หน่วยงานราชการ เช่น กรมประมง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง หรือหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องด้านการจัดการทรัพยากรทางน้ำ มาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา ร่วมสร้างนักประมงมืออาชีพ สู่อนาคตที่ยั่งยืน สมัครเลย สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี